ก็สวัสดีนะครับผมก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เราก็ยังอยู่กับทีมงานเหมือนเดิมครับผม คุณอั๋นหลงป่านะครับ
สวัสดีครับ
นี่ EP นี้นะครับผมเราก็ ก่อน EP ก่อนอันนี้เราก็ตามหาถ้ำเนาะ EP นี้เราก็ จะ ไปหาหอยนะครับ หอยหอม กับ หาเห็ดนะครับผม แต่ว่าไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักเหลือเกินนะครับ ถ้าฝนแรงฝนหนักนี่คือ เห็ดมันจะไม่ออกนะ มันจะเปื่อยนะ เดี๋ยวเราก็ลองเสี่ยงดูนะครับ ผมว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ผม นี่เรามีกระตะกร้าหมานนะครับ ผม แต่ว่าไม่รู้มันจะหมานหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงเราก็ไปรอลุ้นกันนะครับ ผมว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ผม ไปครับผม โอ้หลังจากที่เราเดินมานะครับ ผม โอ้หลังจากฝนตกเนาะ นี่คือธรรมชาติที่ เราเข้ามาป่าลึกเนาะ หลังเขาแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำกับข้าวนะครับ ผมหาเห็ด หาหอย ไปเรื่อยๆนะครับ ผม นี่เราก็มีเมนูเด็ดนะครับ วันนี้ ไม่รู้เมนูอะไรเนาะเดี๋ยวเราติดตามนะครับ ผม อ่ะ เฮ้ยเหนื่อยมากหอบมากเลยเราปีนขึ้นมานะครับ เดินมาตั้งไกลนะครับ ผม ยังไม่เห็นเห็ดนะ ปกติถ้าเห็ดออกเนาะมันจะ เห็ดที่มัน เห็ดพิษก็จะเห็นนะครับ เห็ดทั่วไปก็จะเห็นเนาะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่เห็นเลยนะ เห็ดทั่วไปก็ยังไม่เห็น อ่ะไม่รู้ จะหมานหรือเปล่านะครับ ผมเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ ผม ไปครับ นี่นะครับมาจุดนี้ จะมีเห็ดหรือเปล่านะครับ ผม เพราะว่าเห็ดก่อหรือว่าเห็ด ที่เราตามหามันจะออกในแนวต้นก่อนะครับเห็นไหมนี่
มีไหมพรานต่ายเห็ด
นี่ต้นก่อนะครับ แต่ว่ายังไม่เห็นนะครับ ผม
ผมว่ามันยังไม่ออกแน่นอนเลยครับ
น่าจะอีก 2-3 วันเนาะ
2-3 วันด้วยเลย
เห็ดพิษก็เพิ่งเห็นดอกเดียวนะเห็ดที่เป็นเห็ดผีเบื่อนะครับ นี่ จะมาหรือเปล่านะครับ ผม ตะกร้าเราปกติเราไปกับคุณอัน ไม่พลาดนะคุณอันเนาะ
ต้องเต็มเนาะ ตะกร้าตลอดนะ
<laughs> วันนี้เราจะมาหรือเปล่านะครับ
ไม่มีเลยนะ เห็ดมันก็ไม่มีเลย
นี่ เดี๋ยวเราต้องหาดอกแรกก่อนนะครับ ถ้าได้ดอกแรกน่าจะมีดอกสองดอกสาม นะครับ แต่ว่าพื้นที่มันเหมือน เห็ดจะออกเนาะคุณอ่านเนาะ เดี๋ยวเราก็หาไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้ เรามาถึงจุดนี้เรายังไม่ได้สักกระดอกเลยนะครับผม ยังไม่ได้เลยนะ แต่ว่าเราเหนื่อยแล้วนะครับผม นี่เที่ยงกับ49นาทีแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะ ทานข้าวก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะหา ทำกับข้าวหุงหาอาหารก่อนนะครับ นี่ตอนบ่ายค่อยมาสู้กันใหม่เนาะ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวยังไงเราขอ พักทานข้าวก่อนนะครับ นี่จุดเราที่เราจะทานข้าววันนี้ก็คือ จะชมวิวด้วยนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็ เราติดตามนะครับแล้วก็กับข้าวเราวันนี้มื้อนี้มีอะไรนะครับผม เดี๋ยวรอดูนะครับผม จุดที่เราจะกินข้าวนะครับคือจุดนี้นะ นี่เดี๋ยวรอคุณอ่านมาก่อนนะครับผม ดูนะครับบรรยากาศนะครับที่ ด้านหลังนะครับผม นี่เราก็จะ ทำข้าวตรงนี้นะครับผม เมนูเราจะมีอะไรก็ เราติดตามได้นะครับผม นี่นะครับผม เรากำลังเตรียมตัว ก่อฟืนนะครับผมดังไฟเนาะ นี่เราจะทำกับข้าวเที่ยงแล้วนะครับตอนนี้นะ เมนูเราจะทำอะไรเดี๋ยวไปติดตามนะครับผม นี่กับบรรยากาศ จุดที่เราจะทานข้าวจุดนี้นะครับผม ยังไงก็ รอติดตามได้ว่าเราจะทำอาหารอะไรนะครับผมนี่นะครับผม เราจะไปเอาน้ำใช้มาใช้นะครับ
เดี๋ยวผม
นี่
ขอนอนรออยู่นี่นะพานต่าย
<laughs> ไปเดี๋ยวเรา
คือวิวสวยมากนะ
อันนี้คือน้ำใช้นะครับผมเอามาไว้ล้างมือเนาะ ไป เป็นกระบอกไม้ไผ่นะครับที่เราทำขึ้นเป็น2บอกนะ นี่ ไปครับผมให้คุณอันรอตรงนี้นะให้คุณอันทำกับข้าวรอนะครับผม เดี๋ยวพรานต่ายก็จะไปเอาน้ำด้านล่างนะครับผมไป โอ้เรามาจุดนี้นะครับนี่ จุดที่เราจะไปเอาน้ำนะครับผม โอ้นี่ครับผม เอาน้ำขึ้นมาเอาขึ้นไปล้างมือนะ โอ้ มันเป็นตาน้ำนะครับตอนนี้เนาะ เป็นลานหินนะครับจุดนี้นะครับ นี่ น้ำสะอาดมากเลยนะครับผม นึกว่าจะได้ลงไปเอาไกลมากนะถ้าเกิดว่าตามไปไกลๆในพานต่ายไม่ไปนะครับผม นี่นะครับผม จุดที่เราจะเอาน้ำนะครับผมนี่ เราต้องล้างกระบอกก่อนนะครับ จุดที่เราจะ นี่เอาน้ำนะครับผม ลงมาประมาณ100 ถึง 200 เมตรก็ถึงแล้วนะครับ นี่กระบอกไม้ไผ่ของเรานะครับผม เราก็ทำการเจาะด้วย ไม้นะครับเอาไม้ไผ่มาเจาะนะครับให้เป็น2ท่อนนะครับผมนี่ เดี๋ยวเราก็เอาน้ำก่อนนะครับ เต็มแล้วนะครับผมแล้วก็ จะไปไว้ล้างมือเนาะหรือว่าไปต้มกินก็ได้นะครับผม ยังไงเราก็ ขอล้างหน้าก่อนนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับผมกับข้าวเราก็ยังไม่ทำเลยนะ อย่าบอกนะฝนตกก่อน เดี๋ยวยังไงเราก็ ไปครับผม โอ้ นี่แหล่งน้ำนะครับผม ขึ้นมาด้านบนแล้วก็น้ำเยอะมากนะครับผม ไป ลัดเลาะขึ้นไปหาคุณอ่านนะครับ นี่ คุณอ่านไปหิวข้าวแล้วมั้งตอนนี้นะครับ เราก็นะครับผมตอนนี้เราทำการ เมนูวันนี้ของเรานะครับผมนี่เมนูของเราคือจะย่างไก่นะครับนี่ เราไม่กินต้มมาม่านะครับวันนี้ นะคุณอ่านนะ เราจะย่างไก่นะครับผมแต่ว่าไม่รู้จะกินตอนไหนนะ
นี่นะครับโอ้โห มันจะสุกให้เราไหมเนี่ยพรานต่าย
ไม่รู้ครับ
ไก่เป็นตัวเลยนะฮะ
เราต้องลองทำดูนะครับผม นี่ อันนี้คือไก่ย่างสูตรคุณอ่านนะครับ <laughs> ไหนเกลือ
เอาอีกเรื่องมาอีกกันนะ
เลื่อนลงมาบ่
เรื่องจะกลางๆของเรา
โอ้นี่บ่
กลางเลย เพื่อเฮาห้อย
นี่ เราจะใช้ไม้หีบสองไม้นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวใหญ่เนาะ นี่ อย่างนี้นะคุณอันโอเคนะ ว่ามันหอมแล้วคุณอันกินได้เลยได้นี่เพราะว่ามันตอนนี้มันจะบ่ายสองแล้วนี่ นี่ ไม้หีบแล้วก็ใช้เครือยานางนะครับ นี่ เราหีบ
ไก่นี่ก็คือหมักมาอยู่แต่บ้านนะ ใช่ไหมพรานต่ายหมักมาเนาะ
สูตรพรานต่ายครับหอมมากนะ
ไก่ซีพีนะครับแต่มากินอยู่ป่านะ <laughs> เสียงนกเสียงกานะครับ
อีกข้างหนึ่งนะครับผม ไม้ปิ้งสูตรพานอันนะครับคุณอันนะ นี่ เอาปีกหาย โอ้ยกวนบาดมือนะครับผม นี่ ขั้นตอน การปิ้งย่างของไก่ของเราวันนี้นะครับ ระวังเข่านะคุณอัน ประมาณนี้เนาะ
ครับไปแล้วนะ
ได้เลยนะ
ได้แล้วพันเลย
โอ้ ทำไมไม่ขาดอ่ะ ที่ให้มันขาด
นี่เครือน้อยอันนี้
เอานี่แหละ 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็เราก็หีบตรงกลางเนาะ นี่นะครับผม นี่เราทำการย่างแล้วนะครับผม ไม่รู้จะสุกตอนไหนเนาะ นี่คุณอันบอกว่าไฟไม่แรงนะครับโอ้โหแรงมากเลยนะ มันหอมมากนะหอมไหม นี่นะครับผมฮะ ยังไงเราก็ใช้เวลานิดนึงนะครับเพื่อให้มันสุกให้มันแบบ ให้มันเหมือนไก่ย่างที่คุณภาพดีๆเนาะ อ่ะยังไงเราก็ รอเวลานะครับผม ปิ้งไก่เรา มันจะสุกหรือว่ามันจะ ไหม้ก่อนนะครับโอ้ยเรา ลืมดูนะครับผมนี่ นะเดี๋ยวยังไง ก็ใช้ไฟอ่อนๆเนาะเพราะไฟมันแรงนะครับผม นี่นะครับผม วันนี้นะครับสูตรพรานต่ายนะหมักเองนะครับผม นี่ไก่ของเรานะครับผมเราต้องใจเย็นๆนะครับ กว่าจะได้กินนะ แต่คุณอั๋นกำลังขมักเขม้นนะครับไม่รู้ทำอะไรนะครับฝั่งนู้นเนาะ คุณอั๋นเมนูอะไรคุณอั๋นจะกินวันนี้นะ
ต้มมาม่าครับ
ต้มมาม่า โอ้ยต้มมาม่าก็อร่อยเหมือนกันนะครับผม
ซดน้ำร้อนๆนะ ชมวิว
ดูนะครับอุปกรณ์ของคุณอั๋นนะ นี่ อุปกรณ์คุณอั๋นนะครับทำขมักเขม้นนะครับผมเห็นไหม นึกว่าทำอะไรนะครับ ทำ นี่ทำผู้อุปกรณ์เอาไว้ ภาชนะเอาไว้ใส่ต้มมาม่านะครับผม เนี่ย วันนี้เราไม่มีก๋วยเตี๋ยวนะครับมีมาม่านะ โอ้ยนี่ครับวิวหลักล้านของเราเนาะ ยังไงเรากินข้าวเสร็จเราก็ จะไปหาเห็ดต่อนะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับผม เพราะว่าเห็ดไม่ออกเลยนะ ยังไงก็ ทานข้าวก่อนนะครับผมต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่า ไก่ยังไม่สุกนะครับตอนนี้ก็คือบ่าย 2แล้วนะครับผม นี่เอา นี่นะครับเดี๋ยวเรารอ น้ำ ต้มมาม่าเราเดือดก่อนเนาะ เพราะว่าเราขึ้นเขาเราขาดมาม่าไม่ได้นะครับผม <laughs> เอาเดี๋ยวไงก็รอ น้ำเดือดเราจะไปกินพร้อมกันนะครับผม เราก็พร้อมแล้วเราก็หิวแล้วนะครับผมบ่ายสองครึ่งเอาบ่ายสองห้าสิบแล้วนะครับผมตอนนี้นะ เดี๋ยวยังไงเราก็ ไปกินข้าวกันนะครับผมจุดนี้นะครับที่เราจะกินข้าวนะครับผมนี่ เรากำลังทำ ภัตตาคารของเรานะครับนี่คือ จานรองนะครับผมที่เราจะใช้รองอาหารของเรานะ เดี๋ยวยังไงเราก็รอ ให้น้ำเดือดครับผม น้ำของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับผม ใกล้จะพร้อมที่จะ เอาไปทำ ลวกมาม่าแล้วนะครับผมน้ำมันก็ได้สุกเรียบร้อยนะครับ
เอาละครับตอนนี้โอ้โห เป็นไงพันต่ายน้ำเดือดแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วครับมันจะไหม้หมดแล้วนี่
นะครับดูน้ำนะครับเดือดพดบลบอะไร ผมว่าไฟมันไหม้ไอ้กระบ้องไม้แล้วนะครับ นี่
โอ้
เฮ้ย อย่าหลุดมือนะพันต่าย
โอ้
นี่ครับโอ้โห
ดูนะครับเนี่ย
ขนาดเขาออกมาแล้วยังเดือดอยู่เลยเนาะ นี่ครับเราต้องต้มน้ำให้เดือดๆนะครับเพราะว่าน้ำมันไม่ค่อยสะอาดเนาะ แต่ถ้าน้ำออกจากแบบ หน้าผาจากดินเลยน่าจะสะอาดกว่านี้เนาะพันต่าย
ครับ โอ้โหน้ำเราก็เหลือๆนะครับวันนี้
ใช้เอ็กผมใช้เอ็กเลย
เราใส่แจ่วด้วยไหม <laughs> น้ำนี่
โอเคนะครับ ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวจะทิ้งนะเผื่อเราไม่มีน้ำกินนะครับ นี่นะ ตัวมาม่าของเรานะครับผม โอ้โห
นี่
น้ำ
ฮะ
ไอ้ตั้งผมใหม่เนี่ย เฮ้ย นี่ครับกินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะวันนี้
นี่หอมใช่เนาะ
หอมมากนะ มาม่าเนี่ยอร่อยสุดเลยครับ <laughs> ไปไหนก็ไม่ได้ขาดมาม่าเนาะพกง่ายนะครับทำง่ายกินง่ายนะกินดิบก็ได้อีกโอ้โห มาไก่เราพันตายเอาเลยครับ ไก่สุกยัง เพราะว่าสุกแล้วนะพันตาย
สุกแล้วไก่ของเราสุกแล้วครับ โอ้ยนี่ครับผม นี่ไก่ของเรานะครับผม
เฮง โอ้โหหอมมากเลยนะครับ
น่ากินมากนะ
โอ้โหนี่ กับข้าวหลักร้อยนะผมกับวิวหลักล้านนะครับวันนี้ บรรยากาศดีมากๆนะกลัวแต่ฝนตกครับตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบบ่าย 3แล้วเนาะพรานต่าย
เวลาเรากินข้าว ก็จะเวลาประมาณนี้แหละ ทุกคลิป
<laughs> ครับคือมาป่า มาเดินเขากับพรานต่ายจะกินข้าวเวลานี้ตลอดเลยนะครับ กับข้าวก็จะเป็นอะไรที่อร่อยมากๆเลยนะ
ต่อคุณหาน ไก่ย่างที่เป็นเจ้าดังๆนี่คือพรานต่ายขอท้าเลยนะ นี่มาดู
โอ้โห
นี่
สุดยอดนะครับหอมมากเลยนะ
โอ้ย
ว้าด โอ้ผมนี่กลืนน้ำลายเลยครับ
อ่ะ
มา พรานต่ายทำไมไม่ใส่มะนาวมาจากบ้านเลยพรานต่าย
นี่ครับ ไม่มันจะเสียรสชาติ
โอ้เสียรสชาติ
ต้องใส่ตอนนี้นะครับผมนี่
นี่ครับแต่ตำแจ่วมาจากบ้านนะแต่มาบีบมะนาวใส่อยู่นี่นะครับ
ครับ เอาไปเปรี้ยวนะครับผม
สุดยอดนะครับ
เข้ากับ ไก่ย่างอร่อยๆของเราเนาะ โอ้หิวข้าว เอาไปคนเล่นมั้ยบัดนี้ นี่นะครับผมเราก็ได้เวลาอาหาร มื้อ เที่ยงหรือมื้อค่ำนะครับผมตอนนี้นะ บ่าย 3:12 น.แล้วนะครับผม นี่เราหิวมากเลยตอนนี้นะครับ อาหารของเราก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม
มาม่าครับ
มีมาม่านะครับผม อร่อยมากครับผม ดูนะครับอาหารของเรานะครับผม หวานอร่อยไหม
ดูครับ
กินมาม่าเนาะ
อาหารหลักสิบกับวิวหลักล้านนะครับ
เอา
สุดยอด
นี่คือบรรยากาศของเรานะครับผมที่ จุดนี้นะครับเราหิวข้าวมากเลยนะครับผม นี่ไก่ของเราก็สุกแล้วนะครับผมพร้อมกินแล้วนะ
นี่คือเราไม่ได้เอาช้อนมานะพรานต่าย
ทำยังไงคุณอัน
เราก็กินวิธีนี้ครับ
ซดกินเลยนะ โอ้ย
สุดยอดครับ
<laughs> นี่นะครับผม
โอ้ยอร่อย
อ่ะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวพรานต่ายก็ ขอเวลาลงมือก่อนนะครับผมเพราะว่าหิวมากเลยตอนนี้นะครับ สูตรเดิมครับสูตรเดิม นี่นะครับผมสูตรพรานต่ายนะครับ ข้าวเหนียวนะครับผม นี่นะครับ หวานจังเลยครับ สุดยอดมากครับผมอ่ะ เดี๋ยวยังไง พานต่ายขอกินข้าวก่อนนะครับผม หิวมากตอนนี้ครับ นี่ครับ มาชิมดูนะครับไก่ สูตรพรานต่ายหมักนะมันรสชาติจะเป็นยังไงนะครับผม หวานมากครับผม นี่ครับผม พรานต่ายอิ่มแล้วนะครับผมเหลือคุณอ่านนะ โอ้ยอร่อยมากครับผมกับข้าวที่อยู่ในป่าเนาะ
อร่อยทุกอย่างครับ
สุดยอดมากครับผม อร่อยมากครับผม พานต่ายอิ่มแล้วนะครับผม เดี๋ยวคุณอ่านนะคุณอ่านสู้ๆนะครับผม นี่ไก่ก็ยังเหลือเยอะนะ
มาทำไปกินกันก่อนนี่
โอ้ พานต่ายกินมาม่าหมด
บรรดานี้มาม่าหมดเลยนะครับ
เพราะว่าหิวมากเลยนะ พานต่ายจัดเอาเลยนะครับผม เอาให้คุณอ่านกินเลยนะครับผมตัวนี้นะ กินไม่หมดห้ามกลับนะคุณอ่านห้ามห่อกลับนะ นี่หลังจากที่เรากินข้าวอิ่มนะครับเราก็พร้อม แล้วคุณอ่าน
พร้อมครับ พร้อมลุย
เรา ไปลุยเนาะไปลุยไปหาเห็ดนี่แหละครับผม
หาเห็ด
ว่าจะได้หรือเปล่านะ ไปครับผมมีแรงแล้วตอนนี้นะครับ
นี่หาตายหาลงไปเห็ดเราต้องลงไปอย่างนี้นะ
ฮะ
โอ้
มันเป็นหน้าผานะคุณอ่านนู่น
สูงมากเลยนะ
เหวลึกเลยนะอย่าไปใกล้
โอ้เห็นแล้วเขียว เขียวครับขาสั่นเลยนะ
ไป เพราะว่าจุดที่เรากินข้าวนี่คือเป็นหน้าผาสูงมากนะครับ ไปเราก็จะหาเห็ด กลับทางเดิมนะครับผม นี่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะถ้าได้ก็คือได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็คือ ฟาวนะครับผม เพราะว่าเห็ดนี่คือมันเป็นฤดูเนาะ ถ้าเกิดว่า หน้าที่ มันออก เราก็ได้เห็นอย่างที่พรานต่ายไปหานะครับ ถ้าฤดูยังไม่ใช่วันที่มันออกนี่คือไม่ได้นะ ไปครับผม นี่คุณอั๋น มาจุดนี้เห็นเห็ดอะไรนี่ครับนี่ เห็ดผีเบื่อหรือเปล่า นี่ เดี๋ยวพรานต่ายดมดูนะ เห็ดไข่ก็ไม่ใช่นะครับเห็ดหอมก็ไม่ใช่นะครับ เห็ดนี่คือน่าจะเป็นเห็ดข่านะครับผมนี่ มีอยู่1 ดอก2 ดอก มีอยู่3 ดอก แล้วก็4 ดอกนะครับผมนี่ เห็ดข่าหรือเปล่านะ น่าจะเป็นเห็ดข่านะครับ ไม่ใช่เห็ด น่าจะไม่ใช่เห็ด ไข่เนาะ เพิ่งเห็นจุดแรกนะครับที่เห็ดออกนะแต่ว่าเป็นเห็ด น่าจะเป็นเห็ดที่กินไม่ได้หรือว่าคนไม่นิยมกินนะครับ นะเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นนะครับผม โอ้ มาถึงจุดนี้นะครับผม ไม่รู้เห็ดอะไรเนาะนี่ สีมันสวยมากเลยนะ คุณอ่านให้ดู
เห็นแล้วโอ้ย เห็นอะไรนี่
นี่
กินได้บ้างพานต่าย
เห็ดปวกแดงหรือเปล่า ฮะ นี่เห็ดสองดอกเนาะ
ไหนลองหงายดูครับดูเส้นมันกินได้
นี่ กินได้ใช่ไหม
ถ้าเห็ดไม่มีพิษมันจะเป็นเส้นตรงไง
เห็ดปวกแดงเนาะ FC ท่านไหนรู้คือชื่อเห็ด อันนี้บอกประเภทมาด้วยนะครับว่าเป็นเห็ดอะไรนะ นี่พานต่ายเห็นแบบนี้พานต่ายก็ไม่เอานะ เอาไว้นี่แหละครับผมเอาไว้ให้สัตว์หรือว่า สิ่งมีชีวิตหอยอะไรกินเนาะ อ่ะไปครับผม เห็ดก่อเห็ดอะไรก็ไม่มีนะครับผม ปกติแล้วเห็ดก่อจะเยอะนะครับนี่ โอ้ อีกสัก 2-3 วันนะเดี๋ยวพานต่ายขึ้นมา ใหม่นะครับผม มันต้องได้แหละครับผม เพราะว่าจุดนี้ก็คือถ้าเห็ดออกนะ เห็ดก่อออกนะคือจะได้เยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็ อีกสัก 2-3 วันจะขึ้นมาแก้ตัวใหม่นะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นเห็ดเลยนะ อ่ะเราก็จะหาลงไปเรื่อยๆนะครับ มาจุดนี้เราเห็นเห็ดปวกแล้วนะครับ เห็ดปวกนะครับผม แต่ว่ามีดอกหนึ่งดอกนะ โอ้ นี่ น่าจะมีเยอะๆเนาะมีสัก แบบ สัก 50-60 ดอกเนาะจุดเดียวนะครับผม นี่ เห็ดปวกนะครับเอาไปตำน้ำพริกนะครับหรือเอาไปแกงทำน้ำซุปโอ้ยอร่อยนะครับเห็ดปวกนะ หรือเห็ดโคนนะครับผม เราก็ได้มาเพิ่ม ได้เห็นเห็ดปวกนะ หวังว่าเราจะได้เจอหมู่ใหญ่ๆเนาะ ไปครับผม EP นี้เราก็ นะครับได้ทำการหาเห็ดแล้วนะครับผมแล้วก็ ไปทำกับข้าวเนาะครับผม นี่เราก็ได้อิ่มท้องแล้วก็กลับมาเราหาแล้วก็คือ เห็ดยังไม่ออกนะคุณอันนะ เห็ดยังไม่ออกนะครับผมวันนี้นะ
ใช่ครับ เราจะรอให้แดดเผาเชื้อเห็ดสักหน่อยนะครับให้เชื้อเห็ดมันออกมานะ
นี่พรานต่ายก็ได้แค่หนึ่งดอกนี่เขาเรียกว่าดอกนะ
หนึ่งดอก
เห็ดอะไรเห็ดปวกเนาะ
เห็ดปวก เห็ดปวกแม่ไม้
ครับ อ่ะ วันนี้นะครับ EP นี้นะครับผมพรานต่ายกับคุณอั๋นนะครับผมก็ จะลา FC ไปตรงนี้นะครับผมก็ ขอขอบคุณนะครับทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะที่เข้ามาติดตามช่องพรานต่ายแล้วก็ กด Subscribe นะครับกดไลค์ให้นะครับผมเดี๋ยวยังไงพรานต่ายก็จะลา FC ไปตรงนี้นะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วอมนี่